ผญาธรรมผญาอีสาน คำนักปราชญ์โบราณเพิ่นกล่าวไว้ บอกความหมายแต่ละคำ เตือนสติปุถุชน หรือว่าเป็นคำแรงจิตแรงใจให้ชาวอีสาน ที่เป็นนักสู้ หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินให้มีความขยัน ให้มีความจิมตัว ให้มีความอดทน ต่อการกระทำ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง เพิ่นบอกไว้ในผญาธรรม เพิ่นว่า ผู้หนึ่งหากินผักต้ม กับหากิน หมกปลาแดก กับผู้กินคาบละร้อย อยู่ตามห้านสิต่างกันบ่เด ผู้เพิ่นกินคาบละร้อยเขา พี่ตุ้ยดอกซำใด เพิ่นบอกไว้ ผู้หนึ่งหากินผักต้ม กับหากินหมกปลาแดก ผู้กินคาบละร้อย ตามห้านสิต่างกันบ่เด บัดว่ายามกินกันแล้ว เขากับเฮากะว่าอิ่ม ผู้กินเบิดคาบละร้อยเขาพี่ตุ้ยแม่นซำใด คิดให้คักเด้อพี่น้องกินโปมมันผ้าเปียง กินของแพงเงินเฮาเบิดให้อ้อยออมเอาเด้อป้า หาเอาผักขี้เหล็กต้ม แกงกินกะแซบอยู่ เอาหมาน้อยย่องใส่น้ำปรุงดีแล้วข่อยว่านัว การอยู่การกินก็บ่แตกต่างกัน การกินอิ่มแล้วก็ซ้ำกัน ก็บ่จำเป็นว่าข่อยสิได้กินดีบ่ดี ข่อยกินอยู่บ้านข่อยกินอยู่ร้านค้า เจ้ากินคาบละร้อย ข่อยกินคาบละ5 บาท ข่อยก็อิ่มคือกันเจ้าก็อิ่มคือกันนี่เป็นความหมายเพิ่นบอกไว้ ใครอยากไปสวรรค์แล้วเชิญทำบุญไว้บ่อยๆ รักษาศีลจาก8 ข้อสิไปพ้อฮอดพระอินทร์ อยากเห็นพรหมสี่หน้ารักษาพรหมวิหารสี่ รักษาให้ได้จังสี่ผู้ใดพ้อกะว่าพรหม พวกพี่น้องเฮาอยู่บ้านนำทงหากินปู หาขวาหอยเอามาแกงออมกินกับพี่ใด คันไปหลงหาซื้อเขากินคือเจ้าองค์ แม้นหากว่าสิคุยลาบสร้างย่ามขี่กะบ่หอม นะเพิ่นบอกไว้เป็นพญาธรรมแต่ละคำหมายก็ดีดีเนาะคุณยายได้ยินคำหมายเพิ่นเว้า เกิดเป็นคนควรเอาศีลมาคล้องเคียนชิงคือสีคอง ดีกว่าเฮาสิหาซื้อสอยคองหรือเจ้าว่าจังใด ลงเมืองกรุงไป3 มื้อกลับมาเฮือนย่านหมาเห่า สมหัวใจพ่ออยากอูบใส่ซ้ำขึ้นมาบ้านแม่กะหลง ชนบทพี่น้องซุ่มเฮาแม่นชาวนา เอาปูหอยหาขุดกี่รอกินกะยังได้ เฮ็ดนากินเต็มที่แท้ฝนพอจังได้เกี่ยว ฝนบ่ตกเฮากะเฮ็ดบ่ได้เต็มที่แท้ได้เพิงก่อย ผญาศีลผญาธรรม <coughs> ขออภัยแม่ใหญ่ คำนักปราชญ์ เพิ่นเตือนไว้แต่ละคำก็มีความหมาย จากมือสิมาบรรยายฟังตัวแต่ละคำแต่ละคำเพิ่นบอกไว้ว่าจังใด พวกพี่น้องอยู่บ้านนอก ท้องทงอย่าลืมโตเด้อ อยู่ตามธรรมดาเต็มปนปูกินก็ยังได้ ไผผู้ไปหลงเขาในกุงถือต้มเปื่อย ไผผู้คิดเห็นแก่ได้ บ่นานมือกะแม่นจม เกิดเป็นคนมาแล้วหลงตัวเอง ฟ้าสิพา เห็นฝรั่งตานำเขา หลงย่องเขาว่าแต่ดี มันเอาเหรียญดอลลาร์ หลงเขาเลยหื้อสินใส่ โลกเอดมันมักเอาแกงแก่ ระวังก้นแน่ผู้สาว ตกมาถึงสมัยนี้คนกินกันปานยักษ์ไง วิธีการกินเพิ่นกะหาต้มแต่ผู้จน พวกที่เป็นนายนาหาเอาคนไปเมืองเพิ่น หลอกกันกินจนว่าเหลินอ่อนซ่อนซ้ำข่อยผู้ซ้อม ตกมาถึง2005หน้าเฮาเฮ็ด ตกมาถึง2005เฮาเฮ็ดหน้าให้เพิ่น เนี่ยเพิ่นบอกไว้ ว่าเฮ็ดหน้าให้เพิ่นสิมีความหมายว่าจังใด ก็เลยเว้าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง ตกมาถึง2005เฮาเฮ็ดหน้าให้เพิ่น ตกมาถึง2005หน้าเฮาเฮ็ดให้เพิ่น หน้ารู้ตนพวกไผบ้านนายทุนแหนเกือบบ่เหลือ ตกข้าวเขียวขายกินซ้ำ ทำหน้าโตแล้วให้เพิ่น บาดตากไว้ หอบสาดก้อมขึ้นเมื่อบ้านได้นางเหงา เบิดเปิงใน เบิดในเปิงอีสานเสือซุ่มไทยเฮาลำบากยิ่ง ฝนกระตกมาเพียงเล็กน้อยหน้าแรงเกือบสู่ปี งัวกับควายขายกินซ้ำเต็มที่เนาะลูกกะแอว สินสิหาเอามาหอก้นไปหาโกกะบ่มี เมืองอีสานเหนือกลางหรือใต้ไผมาหันฝนตกห่าง เฮ็ดให้ปอให้มันให้อ้อย ดินแห้งก้นบ่ไหว นาสิเฮ็ดผัดขาดน้ำหนักใจนี้บ่มีฝน จำเป็นอดเฮาจำเป็นทนได้นั่งแล้งนอล่างมือ เพิ่นบอกไว้มันบ่คือกัน เลยบอกให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่า อีสานของเฮาใต้ของเฮาก็คือกัน บ่มีที่แตกต่างอีหยังกัน เพิ่นบอกไว้ พวกพี่น้องอยู่บ้านนอกอย่า พวกพี่น้องอยู่บ้านนอกหลงทงอย่าลืมโต อยู่ตามภาษาเต็มปนปูกินก็ยังใด ไผผู้ไปหลงเขาในกุงถือต้มเปื่อย ไผผู้คิดเห็นแก่ใดบ่น่านมือสิแม่นจม เกิดเป็นคนมาแล้วหลงโตฟ้าสีพา หลงฝรั่งตาน้ำเขาหลงเขาย่องว่าแต่ดี มันเอาเหรียญดอนล่อหลงเขาเลยหือสินใส โลกเอดมันมักเอาแกงแก่ระวังก้นแน่ผู้สาว ตกสมัย2005คนกินกันปานยักษ์ไง วิธีหากินเพิ่นก็หาต้มแต่ผู้จน พวกที่เป็นนายนาเอาคนไปเมืองเพิ่น หลอกกันจนว่าเหลิน อ่อนซ่อนซ้ำข่อยบ่ อ่อนซ่อนซ้ำข่อยผู้ซ้อม ตกมาถึง2005หน้าเฮาเฮ็ดให้เพิ่น หน้าดูตวนพวกไผบ้านนายทุนแห่นเกือบบ่เหลือ ตกเขาเขียวขายกินซ้ำหน้าโตทำหน้าโตเฮ็ดให้เพิ่น บัดตากไว้หอบสาดก้อมขึ้นเมื่อบ้านได้นั่งเหงา